สวัสดีค่ะพี่น้อง แล้วเบิ่งอากาศมื้อนี้ค่ะ แดดฮ้อนขนาดค่ะพี่น้อง บ่มีหยังเนาะค่ะ จุลี่สิพามาเบิ่งหลังบ้านนี่ พอดีพระเอกลาวเบิ่ง เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันค่ะ ตามมาเลยค่ะ พู้น พระเอกลาวตัดต้นไม้ตายลงค่ะพี่น้อง เพราะว่าย้านมันล้มใส่รถเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่อยู่หลังบ้านหม่องจอดรถนี่ค่ะ พอดีมีอยู่มื้อหนึ่ง <laughs> จุลี่เหลียวขึ้นไป เห็นเห็ดมันขึ้น เห็ดมันขึ้นอยู่ต้นอันนี้แหละค่ะพี่น้อง <laughs> เห็ดนางรมค่ะ วันนี้จุลี่ว่า เอ้า ต้นไม้ มันแม่นมันตายแล้วหรือมันคือเห็ดขึ้นซั่นดอกพี่น้อง ตายอีหลีค่ะ เหลียวขึ้นไปเทิงยอด บ่มีใบ มันอยู่ได้ย้อนมันค้ำ มันค้ำต้นไม้อีกต้นหนึ่งอยู่ค่ะพี่น้อง ก็เลยต้องฟ้าวมาตัดลง เพราะว่าย้านมันล้มใส่รถเนาะค่ะ ย้านมันล้มใส่รถบ่เท่าใด มันล้มใส่รถ ล้มใส่คนนี่ เดี๋ยวเฮาซวยเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> นี่เลยมาตัดลง จุลี่ก็เลยพามาเบิ่งซื่อๆดอกค่ะ สิได้ขนไม้ใส่ซอยลาวเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ลากขอนหนึ่งไปแล้ว สิมาลากขอนนี่ไปอีกค่ะพี่น้อง ลากไปไว้ใกล้ๆหม่องไว้ฟืนแล้วค่อยสิตัดค่ะ ลาวว่าขอนนี่ใหญ่จักสิดึงไหวบ่ไหวว่าซั่นค่ะพี่น้อง ไปล่ะ ไหวบ่น้อ อ้าว รถดับ มาเบิ่งดูพี่น้อง เลาะนี่ เห็ดเฮาทันขึ้นละไปค่ะ จั่งว่าล่ะพี่น้อง อยู่นำป่านำเขากับแบบนี้ล่ะเนาะค่ะเนาะ <laughs> ไม้ตายไม้ล้ม ก็ต้องคอยเบิ่ง คอยระวังค่ะ นี่เบิ่งดูพี่น้อง ทันขึ้นละไป มันสิขึ้นให้บ่ปีนี้ ย้านบ่คือดอกค่ะ เดี๋ยวถ้ามาส่องเบิ่งเรื่อยๆ เอาเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิประมาณนี้ล่ะค่ะพี่น้อง ช่วงนี้จูลี่ก็ได้ค่ะ อยู่บ้าน ดูแลลูกค้าแล้วก็ดูแลเก็บบลูเบอร์รี่เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็เบิ่งความเรียบร้อยรอบบ้าน บ่ให้ต้นไม้ล้มใส่หัวคนค่ะพี่น้อง ต้นไม้มันหลายเนาะพี่น้องเนาะ เอาไว้ให้จูลี่ว่างแล้ว จูลี่สิพาเข้าป่าดอกเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อ ช่วงนี้ก็จูลี่ก็เป็นสิยุ่งๆ แหน่จักหน่อย ก็จั่งที่บอกเนาะค่ะ บอกทุกคลิป บ่แม่นหยังดอกค่ะ ย้านพี่น้องลืม <laughs> ย้านพี่น้องลืมจูลี่ <laughs> บ่ค่อยได้ลงคลิป <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ ซั้นกะคลิปนี้ก็สิเอาไว้เท่านี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์ทุกซับสไครบ์เด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปแล้วค่ะ สิไปเลื่อยฟืนซอยพ่อใหญ่จักหน่อยก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย พุ้นพี่น้อง ละเบิ่งแดดมื้อนี้ค่ะ แจ้งจ่างป่างอยู่ เป็นตาฮ้อนนี่ ฮ้อนอีหลีนี่แหล้วค่ะ พี่น้องเอ้ย บ่แม่นฮ้อนเล่นๆ เด้ค่ะ ฮ้อนคักฮ้อนแน่อีหลีนี่ค่ะ เบิ่งแดดเอาก็รู้เนาะพี่น้องเนาะ